ค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่าขอบคุณคนที่น้อมรับกดไลค์กดแชร์ยินดีรับนะคะนะคะขอบคุณทุกคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks นะคะเอาละค่ะนะคะในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะหรือว่าในดียิ่งดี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 ยิ่งขึ้นเลยนะคะทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะเราก็เอาไพ่มาใหม่เหมือนกันนะคะทุกคนเป็นไพ่นะคะจักรวาลนั่นเองนะคะเป็น จักรวาลของฉันนั่นเองนะคะมาค่ะวันนี้นะคะเราตั้งแรนดอมว่านะคะปาฏิหาริย์นะคะสัญญาปาฏิหาริย์สัญญาณข่าวดีใด นะคะที่เบื้องบนจะส่งมาให้คุณได้รับในเร็ววันนี้ปาฏิหาริย์สัญญาณข่าวดีใดนะคะ จะเอ่อที่เบื้องบนนะคะจะส่งมาให้คุณได้รับในเร็ววันนี้นั่นเองนะคะนะคะอันนี้เราเอาไพ่มาใหม่นะคะทุกคนขออนุญาตครูบา ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะมาค่ะแม่หมอขอสับไพ่ก่อนนะคะนะคะขอให้ทุกคนนะคะน้อมก่อนรับนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานว่าอยากให้มีปาฏิหาริย์อะไรอยากมี สัญญาณข่าวดีอะไรน่าที่จะบ่งบอกว่าคุณจะได้รับอะไรเร็วๆในวันนี้จากเบื้องบนนะคะคนบนฟากฟ้านะคะเทวดาประจำตัวคุณเจ้าเกณฑ์ชะตา สิ่งที่คุณเคารพนับถือที่คุณไปไหว้มานะคะ มาค่ะ มาดูตัวตนของทุกคนก่อนอุ้ย ทุกคนอะไรคะ The Devil กับสิ่งใหม่ๆอุ้ย งานใหม่ๆ The Devil บางสิ่งบางอย่างนะคะที่นะคะที่คุณนะคะอ่อมยมหรือว่ามันมันรู้สึกว่าภายในจิตใจของคุณมันร้อนรุ่มมันมีความแบบ ความดำมากกว่าความขาวนั่นเองนะคะคุณจะได้หลุดพ้นไฟในร่างกายไฟมันกำลังเผาผลาญความร้อนระอุในตัวคุณนะคะไฟมันกำลังเผาผลาญใจคุณให้ใจคุณร้อนนะคะเพราะฉะนั้นคุณอย่าร้อนเหมือนไฟนะคะนะคะจงนะคะธาตุไฟจริงๆด้วยนี่คืองานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้คุณมีความเป็นกังวลกับบางสิ่งบางอย่างความนอยความแบบว่าเอ้ย กังวลเล็กๆน้อยๆคุณคิดอะไรอยู่บางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่กล้าบอกใครรู้สึกแบบ ใช่เหรอ ไม่ใช่ ใช่เหรอ ไม่ใช่ประมาณเนี้ยค่ะ นี่คือตัวตนของคุณนะคะ คุณกำลังคิดว่า เฮ้ย อันนี้ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ที่เราทำลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะมีเอ๊ะอะอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคน แล้วไงต่อคะ นะคะ สัญชาตญาณของคุณ สัญญาณทรายภายในของคุณนะคะ ที่นะคะ เบื้องบนนะคะ กำลังจะมาส่งอะไรให้คุณได้ทราบนะคะ ทุกคน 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 ใครจะมีความรักฉันละสิ ฉันละสิ ใครจะเป็นคนรัก ฉันละสิ ฉันละสิ จงรักตัวเองนะคะ นี่คือ The Lover นะคะ ความรักกำลังจะหอมหวาน ความรักกำลังจะสุกงอม บางคนจะได้มีโอกาสเจอรักครั้งใหม่ บางคนรักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ นะคะ เห็นคุณค่าของตัวเองให้เยอะๆ เมื่อคุณเห็นคุณค่าของตัวเอง สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหารักนะคะ เติมเต็มให้กับตัวเองก่อน ก่อนที่จะเติมเต็มให้คนอื่น ก่อนที่จะไปขอให้คนอื่นมาเติมเต็มเรา กอดตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น นี่คือข่าวดีที่เบื้องบน บนท้องฟ้าหรือจักรวาลหรือคุณจะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่ เขาจะส่งข่าวดีมาให้คุณแน่นอนเป็นเรื่องความรักค่ะ และอะไรคะ งานนะคะ การงานของคุณนับจากนี้จะเฟื่องฟู งานของคุณจะก้าวกระโดด มีทางสองทาง เห็นไหมคะ คุณจะทำงานสองงานเลยค่ะ ไปพร้อมกัน งานราษฎร์และงานหลวงนะคะ งานออนไลน์และงานออฟไลน์ มันจะเจริญงอกงามนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาให้คุณได้รับภายในเจ็ดวันนี้ หรือว่านะคะ แล้วแต่คุณจะให้เกิดวันไหนนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าภายในเจ็ดวันนี้ หรือว่าหนึ่งเดือนนี้ แน่นอนค่ะ ทางสายใหม่ของคุณเป็นทางสายที่ดี เลิศเลิศเลิศนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากมาบอกอะไรนะคะ เบื้องบนของคุณ จงก้าวไปข้างหน้าแบบที่นะคะ แบบที่คุณเคยทำตอนเด็กๆ ความพยายามของคุณ คุณจะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ลงมือทำเลยนะคะ เป็นคนที่บางทีเราบอกว่าเราอยากจะบอกว่าการที่ทำอะไรลงมือทำอะไรมันก็ดีนะ แต่เราคิดว่าให้รอบคอบกว่านี้นิดนึงนะคะ ไพ่ออกมาเพราะว่าเป็นไพ่เด็กถือดาบ การที่เป็นเด็กถือดาบอะ บางทีเราก็ไร้เลียงสาเกินไป สู้รบปรบมือใครแบบว่าเรายังโอเคเราอาจจะวัยวุฒิเยอะแล้วแต่ว่าคุณวุฒิของเราอะ บางสิ่งบางอย่างอะ เราเพิ่งไปเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ย เราก็ต้องคอยดูคอยสอบถามคนอื่นนะคะ ทุกคน ทุกคน ทุกค ชีวิตของคุณนับจากนี้นับจากนี้ทุกคนทุกคน จักรวาลเป็นของคุณไม่มีอะไรจะสวยสดงดงามนี่เป็นครั้งแรกของเดือนตุลาคมที่ The Sun นะคะ The Sun ออกมาพร้อมกับ The World พร้อมกับ The Wheel of Fortune โลกที่สดใสเป็นไพ่ใบใหม่มาครบองค์ประชุมเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น The Sun จักรวาลดาวเสาร์ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือจักรวาลของคุณนะคะมีทั้งดาวเสาร์ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มาหมดมีดาวพระเกตุด้วยนี่คือโอ้ทุกคน ทุกคน Congratulation สวยงามมากทุกคนเห็นไหมให้ทุกคนยนโฉมนี่คืออาณาจักรของคุณปาฏิหาริย์ล้วนๆเลยเราเรียกว่าปาฏิหาริย์เลยค่ะทุกคนปาฏิหาริย์สัญญาณข่าวดีจากเบื้องบนที่จะมอบให้คุณภายในเจ็ดวันนี้ภายในสิบวันนี้ภายในสิบห้าวันนี้ทุกคน โอ้โหทุกคนดาวเขาเรียกว่าจักรวาลเลยค่ะดาวทุกดวงมารวมตัวอวยพรให้กับคุณจบเลยไหมทุกคนจบเลยเหอะโอ้ไพ่ดีมากทุกคน ทุกคนไพ่ดีแล้วไพ่สวยไพ่ออกมาแบบตอบโจทย์คือใบเดียวคือจบ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มีการอ่อมจะไม่มีการยมแล้วคุณจะตื่นรู้แล้วนั่นเองนะคะทุกคนไพ่สวยมากทุกคนโอ้ยเราไม่เคยเห็นไพ่สวยขนาดนี้รวมรวมทั้งจักรวาลเลยนะคะทุกคนมีทุกดาวเลยทุกดาวทุกดวงนะคะพระอาทิตย์ทุกดาวเลยนะคะต่อค่ะแล้วไงต่อคะนะคะเบื้องบน Temperance โอ้โหทุกคนคุณจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองคุณจะได้หลุดพ้น Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจากสิ่งเดิมๆจากที่คุณอ่อมคุณยมการที่แบบว่าคุณปลูกความทุกข์ไว้ในตัวคุณเองคุณปลูกต้นความทุกข์ไว้ตัวคุณเองต่อไปคุณจะเปลี่ยนแปลงมีแต่ต้นความสุขอยู่ในตัวคุณคุณจะมีชีวิตชีวาบางคนได้เปลี่ยนภูมิของตัวเองเปลี่ยนภูมิยังไงคะแม่หมอเปลี่ยนจากนะคะคนที่แบบอดอ่อมยมนะคะหรือว่าคิดอคติกับคนอื่นมองคนอื่นเอ้ยคนนี้นินทาเราหรือเปล่าวะแล้วบางทีแบบว่าเป็นคนที่เชื่อคนง่ายอะค่ะคุณก็จะเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นคนที่เชื่อคนง่ายคุณก็จะไม่เชื่อคนง่ายคุณจะเข้าใจโลกมากยิ่งขึ้นว่าโลกช่างสวยงามเหลือเกินที่ให้คุณได้เจอปัญหาพวกนี้คุณจะมองมุมกลับนะคะทั้งที่ผ่านมาคุณมองไม่ได้มองมุมกลับคุณมองทางตรงทางเดียวนั่นเองต่อไปนี้คุณจะมองมุมกลับว่าเอ้ยที่คุณเจอปัญหาแบบเนี้ยมันช่างเป็นโชคดีเหลือเกินที่ทานสอนให้คุณหนักแน่น ปัญหาอะไรเข้ามาคุณก็จะบอกเข้ามาเลยนะคะเรียงแถวเข้ามาเลยนะคะปัญหามาเหรอจ๊ะมาจ้ามาจ้ายายแหลมมาเลยจ้ะมาจ้ามาจ้าอย่างนี้เลยจ้ะนะคะรอบัตรคิวได้เลยเตรียมบัตรคิวได้เลยคุณพูดอย่างนี้เลยนะคะนี่คือตัวคุณคุณจะได้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงตัวคุณให้คุณเป็นคนสวยคนหล่อมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะเนี่ยค่ะคือตัวตนของคุณณช่วงเวลานี้นะคะคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลง ทุกคน สามดาบนะคะการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงจากอะไรคะจากความบางคนเพิ่งอกหักนะคะเปลี่ยนโยกย้ายเป็นคนที่มีความสุขอกหักทำให้คุณสวยขึ้นอกหักทำให้คุณผอมลงอกหักทำให้คุณคุณหล่อขึ้น อกหักทำให้คุณฉลาดขึ้นนะคะได้มองนะคะให้คุณฉลาดขึ้นที่เขาไม่รักคุณ เพราะว่าเขาไม่ใช่เนื้อคู่คุณไงนะคะถึงคุณจะอ้อนวอนยังไงนะคะเขาก็ไม่มาก็ไม่เป็นไรเราก็หาใหม่สวยๆหล่อๆไปประมาณนี้ค่ะคิดแบบนี้มองมุมกลับนะคะแล้วคุณจะผ่านไปได้เพราะว่านะคะ Temperance คุณจะเปลี่ยนจากความเศร้าความอ่อมความยมความผูกตัวเองไว้กับนะคะลวดหนามคุณผูกตัวเองไว้กับลวดหนามตอนนี้คุณกำลังจะดึงเอาลวดหนามนั้นอะออกจากมือจากแขนจากขาของคุณนั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะ แล้วอะไรล่ะคะ ทุกคน ทุกคนแล้วคุณจะมีความสุขอิ่มเอมในหัวใจปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นคุณจะมุมมองใหม่คุณจะมีความสุขคุณจะสวยคุณจะรวยคุณจะทุกสิ่งทุกอย่างราชินีถือถ้วยคุณจะไม่อ่อมไม่ยมจะมีแต่ความสุขมีแต่คนอยากจะมอบมอบความสุขให้คุณไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือว่าเพิ่งเลิกกับแฟนถ้าใครเพิ่งเลิกกับแฟนคุณจะมีออร่ามากยิ่งขึ้นนะคะ ฝันร้ายของคุณได้จบลงแล้วนี่คือจักรวาลเบื้องบนมาบอกคุณแล้วอะไรคะ เดว่าทุกคน ทุกคนทุกคนเบื้องบนทุกคนทุกคนสวยมาก The World ทุกคน The Sun แล้ว The World คุณจะได้มีโอกาสนะคะบางคนอยู่ต่างประเทศแล้วแต่บางคนยังไม่ได้อยู่ต่างประเทศคุณจะมีโอกาสได้ไปที่ต่างประเทศหรือว่าได้ทำงานกับคนต่างชาตินั่นเอง The World นี่คือโลกนะคะจักรวาลของคุณนี่คือดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นดาวที่มองแต่ไกลก็เห็นนะคะ ทุกคนเวลา ฟ้ามืดใช่ไหมคะดาวดวงแรกที่เราเห็นก็คือดาวศุกร์นั่นเองดาวศุกร์แห่งเป็นดาวศุภเคราะห์นั่นเองนะคะทุกคน The World โลกใบใหม่ชีวิตใหม่แสงวันใหม่ของคุณ The World และ The Sun ไม่มีอะไรจะดีกว่านี้แล้วค่ะนะคะเราบอกเลย แล้วไงต่อคะทุก <laughs> เราว่าจะไม่เราว่าจะไม่ทำเสียงหนึ่งเสียงสองแล้วนะทุกคน แต่เราก็อดไม่ได้อ่ะ ทุกคน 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 ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคน เดี๋ยวขอเล่าหัวเราะก่อนนะ ทุกคนรู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้น สิบเหรียญ สิบเหรียญ สิบเหรียญทุกคน รวย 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 เบื้องบนจะส่ง ส่งเงินมาให้คุณ ส่งเงินล้าน เงินแสน เงินล้านมาให้คุณภายในเดือนตุลาการเปลี่ยนแปลงของคุณเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ นี่คือปาฏิหาริย์ภายในเจ็ดวันนี้คุณจะได้รับทรัพย์ก้อนโต นี่คือขุมสมบัติคลัง คลังของจักรวาล ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ คุณเห็นไหมคะ นี่คือ เดอะ เดอะกอรัม เดอะกอรัม ใช่ไหม เฝ้าทรัพย์ หรือว่านะคะ คุณจะได้พระทององค์ใหญ่เลยนะคะ เออ แล้วทำไมเราถึงคิดว่าเป็นพระทององค์ใหญ่ เออ บางคนจะได้ องค์ใหญ่เลยนะคะ พระทององค์ใหญ่ใช่ไหม ทุกคนมองเห็นพระไหม หรือว่าเรามองเห็นคนเดียว เนี่ยค่ะ นะคะ คุณจะได้นะคะ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ มายกทรัพย์สมบัติให้คุณเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นะคะ คลังสมบัติของคุณที่จากอดีตชาติปางก่อนปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคะ หรือ หรือว่าเดอะกอลัมนะคะ เขามามอบให้คุณ นี่คือเทวดาประจำตัวคุณ เทวดานั่นเองทุกคน เทวดา นะคะ ด้านหลัง เฮ้ย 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 ทุกคน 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 เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกคน ทุกคนนะ สิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคน เทวดา เทวดามาให้คุณ เทวดา เทวดาคุณค่ะ เบื้องบนจริงๆ เบื้องบนมาให้โชคคุณค่ะ มาให้เงินคุณ ด้านหลังคืออะไรคะทุกคน ราชินี ราชา ทุกคน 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 คุณจะเจอรักแท้ คุณจะเจอรวยต่อรวย คุณจะเจอรวยต่อรวย ใช่ราชินีไหม ราชินีกับราชาถือเหรียญ ชีวิตคุณจะมีแต่ความปังฟู ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณยังไม่เจอกัน คุณจะได้เจอกันในช่วงเวลาที่ฟ้าต้องการนะคะ นี่คือจังหวะชีวิตนะคะ จักรวาลจะส่งให้คุณได้มาเจอกัน เมื่อคุณปรับภูมิของตัวเองเจอแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่อยากมีคู่ก็ไม่เป็นไร นี่คือนกนกยูงนะคะ นกยูงนะคะ ผู้หญิงราชินีถือเหรียญ รวย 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 รวยเหลือๆ รวยเห็นเห็น รวยล้นล้น คุณจะเจอคู่รักที่เหมาะสมกัน ที่รวยต่อรวย เงินต่อเงิน นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ เงินต่อเงินเลยค่ะนะคะ สิ่งที่คุณอกหักเบื้องบนมาให้คุณ นี่คือข่าวดีอันยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้รับเงินเงินเงินในช่วงเดือน ตุลาคมนี้นะคะ อย่าอ่อมอย่ายมนะนะคะ ใครที่อ่อมยม ห้ามอ่อมห้ามยมนะคะ นี่คือเบื้องบนเทวดาประจำตัวคุณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอพรมานั่นแหละค่ะ ไม่เกินเดือนตุลาคมนี้นะคะ คุณจะได้แน่นอนเพราะขึ้น The World The Sun นะคะ ชีวิตใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ เมื่อคุณนะคะ ปรับภูมิของคุณได้แล้ว คุณเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน มีเสน่ห์ สร้างเสน่ห์ให้ตัวเอง ปลูกต้นความสุขไว้เยอะๆนะคะ ยิ่งคุณปลูกได้เร็วเท่าไหร่ ชีวิตคุณก็จะได้รับโอกาสนั้นเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในออฟ การงานของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรตอนนี้ ให้รีบลงมือทำ ลงมือทำได้เลย อย่ารอช้า ไม่มีวันว่าว่าพร้อมนะคะ มีแต่คำว่าลงมือแล้วก็แก้ไขไปทีละจุด ไปทีละจุด ไปทีละจุด นั่นเองนะคะนะคะ ลงมือทำเลยการงานของคุณก็จะพุ่งทะยาน คุณจะเจอบางทีคุณจะเจอคู่ของคุณนะคะ ในที่ทำงานนะคะ แต่เขาเป็นคนรวยนะ คุณก็เป็นคนรวยเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าเป็นคุณผู้ชายหรือผู้หญิง แต่ที่แน่ๆคุณจะมีโชคก้อนใหญ่สิบ นะคะ ทุกคน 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 ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน ทุกคน ชีวิตใหม่ ทุกคนไม่มีอะไรจะดีกว่านี้แล้ว ดี เอ็ม Page ราชินีผู้ยิ่งใหญ่ ราชินีผู้มั่งคั่งร่ำรวย ถ้าคุณเป็นคนมีครอบครัวนะ ชีวิตคุณจะอุดมสมบูรณ์มากๆ รวยมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็น ดี เอ็ม Page นะคะ มีความสุข มีความเป็นเพศแม่ เป็นผู้ให้และก็เป็นผู้รับ ส่วนมากจะเป็นผู้ให้ เป็นผู้มีความสุขทั้งกายใจ ถ้าเปรียบก็คือเป็นพระแม่รัศมี ถ้าเปรียบเป็นศาสนาฮินดูก็คือพระแม่รัศมีมาโปรดคุณ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็คือพระแม่ธรณีมาโปรดคุณนะคะ แต่ถ้าเป็น เอ่อ ศาสนาคริสต์นะคะ ก็คือพระแม่มารีใช่ไหมคะ พระแม่มารีหรือเปล่านะคะ นั่นเลยค่ะนะคะ พระแม่ที่รวยๆอะค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ ดี เอ็ม พี ทุกค น ทุกคน คุณดูนี่นะคะ สวยมากๆ สวยสุดๆ สำรับนี้มีแต่ไพ่สวยๆทั้งนั้น ทุกคนดูดิ นี่คือ โอ้โห ทุกคน ชีวิตของคุณจะเฟื่องฟู มันได้เปลี่ยนไปแล้ว ความจงปลูกต้นไม้แห่งความสุข ดอกไม้แห่งความสุขในใจในกายคุณ ชีวิตที่อับโชคอับเฉานะคะ ที่ระบมเอาหนองออกให้หมดนะคะ นะคะ แล้วชีวิตคุณจะได้มีแต่ความสุข ฟ้าหลังฝนยังสวยงามเสมอ ได้ก่อน ได้ ได้วันไหนคะ ได้หลังวันที่ หลังวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ นะคะ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านสวรรคตวันที่สิบสามใช่ไหม นับไปนะคะ แต่ภายในเดือนตุลาคม ชีวิตบางคุณ บางทีคุณจะได้เร็วกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะ บางทีคุณโอกาสคุณจะมาเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะ แล้วไงต่อคะ มันจะดีขึ้น ดีขึ้น เพราะ The World The Sun The Emperor ทองเงินทรัพย์สมบัติปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ญาติทั้งหลายของคุณต่างพร้อมใจเอาเงินมาให้คุณ นั่นเองนะคะ ญาติใน ในอีกภพภูมิหนึ่ง ญาติในโลกคู่ขนาน ตัวตนของคุณคลังสมบัติของคุณในโลกคู่ขนานนั่นแหละค่ะ บังเกิดให้คุณได้เห็น เมื่อคุณเลิกอ่อมเลิกยมนะคะ ทุกคนอะไรอ่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะได้ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่มากๆ The Star คุณจะมีชีวิตใหม่ๆ The Star ก็คือดาวล้านดวง ชีวิตที่คุณไม่เคยมีมาก่อน ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ บางคนบอกว่าป้าเนี่ยอายุเนี่ย เนี่ย เป็นแม่หนูได้เลยนะ เป็นนั่นเนี่ย ชีวิตป้าจะจะมีโอกาสไหมลูก มีค่ะ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจนะคะ จงทำตัวให้เข้มแข็ง จงทำตัวให้ร่าเริงนะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลข ถ้าเราบอกว่าเราสิบแปดก็คือสิบแปดนะคะ ไม่ต้องไปแคร์สายตาคนอื่น คนอื่นเขาก็มีหน้าที่รับผิดชอบชีวิตเขาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำอะไรแล้วมีความสุข ให้ทำไปเลยค่ะ ไม่ต้องแคร์คนอื่นนะคะ ถ้าเวลานะคะ มีความทุกข์มากๆนะคะ ให้ทำตัวเองเหมือนเจอกล้องถ่ายรูป ให้ชูสองนิ้วขึ้นมา แล้วบอกว่าสู้ๆ นี่ยิ้มแล้วก็สู้ๆ เหมือนเจอหน้ากล้อง เวลา เวลาเจอหน้ากล้องทำไงคะ ชูสองนิ้วแล้วบอกสู้ๆ <laughs> แต่นะคะ แล้วไงต่อคะ The Star ชีวิตใหม่นะคะ โอกาสใหม่ๆนะคะ โอกาสที่ ทุกคนแป๊บนึงนะคะ ทุกคน ชีวิตของคุณ นับจากนี้มีแต่สิ่งดีงามมาให้คุณได้รับโอกาสดีๆ โอกาสงามๆที่คุณจะได้รับนับจากนี้ค่ะ นี่คืออัศวินถือดาบ การก้าวไปข้างหน้าเดอะสตาร์ชีวิตใหม่ มีทั้งงานเงินทุกสิ่งทุกอย่างกำลังประเดประดังเข้ามาหาคุณค่ะ กำลังหลั่งไหลเข้ามาท่วมท้นเป็นจักรวาลนะคะ ลอยอยู่บนฟ้าเงินที่นะคะ เตรียมมาให้คุณได้จับนะคะ นะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนอยากให้อะไรคุณอีกคะ ทุกคน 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 ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน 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 ฉันอยากจะกรี๊ดแต่ฉัน ญาติยังไม่ตื่น ญาติยังไม่ตื่น อยากจะกรี๊ดอ่ะ ทุกคน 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 เดี๋ยวกลัวเขามาขอห้อง แล้วเขาก็จะมาบอกว่า เป็นอะไรนักหนา ทุกคน ทุกคน ทุก ทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นอะไรไหม ความรักความสุขคุณจะได้ชีวิตใหม่ ความรักใหม่ๆ ความสุข คุณเห็นดวงตาสวรรค์เปิดไหมคะ คุณเห็นดวง อ่ะ ดวงตา อ่ะ เดี๋ยวเราจะกล้องไม่โฟกัส เนี่ย iPhone ชอบเป็นแบบเนี้ย ถ้าอยู่ใกล้ๆมันจะ เนี่ย อ่ะ โฟกัสหรือยังแป๊บนึงนะคะ iPhone มันจะเป็นแบบเนี้ยค่ะ ทุกคน เนี่ย เห็นไหมคะ จากความมืดมน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าสุริยุปราคา จากความมืดสว่าง เห็นไหมคะ แล้วดวงตาที่สามของคุณเปิดแล้ว ความสุขที่คุณจะได้รับ โฟกัสแล้วนะคะ ให้ทุกคนจ้องนะ เห็นไหมคะ ดวงตาที่สามของคุณเปิด ถ้วยทองเลยค่ะ คุณจะมีโชค มีลาภ มีทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะดวงตาที่สามของคุณเปิดแล้ว จักรวาลเปิดให้คุณได้รับ เบื้องบนเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณรอคอยไม่ว่าคุณนับถือศาสนาอะไร ดวงตาที่สามเห็นไหมคะ ดวงตาที่สามของคุณเปิดแล้วนะคะ เบื้องบนได้เปิดตานะคะ เบื้องบนนะคะ ดวงตาของเบื้องบนนะคะ ดวงตาสวรรค์นะคะ ได้เปิดให้แล้ว เออ หรือว่าจะตั้งชื่อว่าดวงตาสวรรค์ดีนะคะ ไม่เอาเอานี้แหละนะคะ เพราะได้ดั้งแล้ว นี่คือดวงตาสวรรค์ของคุณ ดวงตาสวรรค์ของจักรวาล ดวงตาสวรรค์ของเบื้องบนได้เปิดให้ส่งมอบนะคะ ความรักความอบอุ่น เงินทองเหลือๆ รวยล้นๆ รวยฉ่ำๆ ไม่รวยตอนนี้จะรวยตอนไหน รวยตอนนี้แหละ รวยปีนี้ วินาทีนี้ เดือนนี้ค่ะ รวยตอนนี้แหละค่ะ ท่านขา <laughs> รวยตอนนี้แหละค่ะ ทุกคน ไพ่สวยมาก ไพ่สวยมาก ทุกคน เดี๋ยวนะคะ เราหัวเราะไปอะไรไปทุกคนอย่าว่าเรานะ ทุกคนอย่าว่าเรานะคะ <laughs> ต่อค่ะ ทุกคน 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือสิ่งใหม่ๆ ทุกคนถ้วยแล้วก็นะคะ นี่คืองานใหม่โอกาสใหม่ๆนะคะ นี่คือถ้าเป็นฮินดูเขาจะเรียกอะไรสักอย่างนะคะ นี่คือจักรวาลพระอาทิตย์ ส่องแสงนะคะ งานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ โอ้โห ได้ทั้งงาน สิ่งที่คุณริเริ่มทำนะคะ ทำเลยค่ะ คุณคิดจะทำอะไรธุรกิจงานใหม่ มันจะมีงานสองงานสามให้คุณลงมือทำเลย แล้วมันจะได้ดี ดี ดีนะคะ ธุรกิจใหม่ หรือว่าธุรกิจเก่า แต่ว่าเป็นสินค้าใหม่ของคุณ คุณลงมือทำเลยค่ะนะคะ คุณจะมีแต่ความสุขเงินจะพรั่งพรูเข้ามาหาคุณ รวยเหลือๆ รวยล้นๆ รวยฉ่ำๆ The Tower ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงแล้วค่ะ ปัญหาที่รุมเร้า เพราะดวงตาสวรรค์จบแล้วนะ เปิดปิดแล้วนะคะ The Tower มันจบแล้วค่ะนะคะ ปัญหาที่รุมเร้านะคะ นับจากนี้ สู้ไปข้างหน้าค่ะนะคะ Seven of Swords คุณไม่ยอมพ่ายแพ้หรอกค่ะ นี่คือนะคะ คุณป้องกันตัวเองเสมอ แม้โอกาสใหม่ๆที่คุณเจอมานะคะ มันอาจจะแบบว่าเอออะไรอย่างเงี้ยให้ระวังบางทีมันจบแล้วนะคะ ที่คุณเผชิญมา คุณต้องปลูกต้นแห่งความสุขเท่านั้น ห้ามปลูกต้นความทุกข์นะคะ แล้วไงต่อคะ The Tower ค่ะ King King of คุณจะชนะสิคะนะคะ The Tower คุณจะเจอปัญหานะคะ นี่ค่ะ คุณเจอปัญหาที่ผ่านมา แล้วนับจากนี้คุณจะชนะ ลาคุณจะก้าวกระโดดเป็นราชาถือไม้เท้า คุณกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้ว ปัญหาทุกอย่างคุณคลี่คลายได้ อ๋อ ปัญหานี้เหรอ เมื่อคุณเจอปัญหาหนักๆเข้านะคะ คุณคือคุณที่แน่ เจอปัญหาหนักๆให้เหมือนกล้องถ่ายรูป มาถ่ายรูปคุณแล้วคุณชูสองนิ้วแล้วบอกว่า สู้ๆนะ <laughs> นั่นเองนะคะนะคะ อย่าไปกลัวอะไรนะคะ ชีวิตเรานะคะ เกิดมาเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่เราโคตรพิเศษเลยนะคะ ทุกคนและเรายังมีลมหายใจอยู่เนี่ยเราโคตรโชคดีเลย เพราะบางคนเขาอยากมีลมหายใจเขาก็ไม่มีนะคะ ทุกคนนะคะ นี่คือคุณจะได้รับโอกาสแล้วไงต่อคะ The Tower จะจบสิ้นไปนะคะไพ่ร้ายไม่มีอะไรเลยมีแค่ The Tower แล้วสามดาบ นะคะ ปัญหาที่หนักหน่วงที่ผูกพันธนาการคุณไว้นะคะ มันจะจบลงไหมคะนะคะ นี่คือปัญหาถ้าคุณอ่อมคุณยม คุณก็จะเจอปัญหาเดิมๆนะคะ เห็นไหมคะ ออกไปไหนไม่ได้นะคะ ถ้าคุณยังอ่อมยังยมนะนะคะ ยังอ่อมยังยม คุณก็จะเจอปัญหาเดิมๆนะคะ แล้วถ้าคุณไม่อ่อมไม่ยมคุณก็จะมีแต่ความสุข การงานก็จะรุ่ง แต่ถ้าคุณยังเป็นคนเดิมนะคะ นี่คือนะคะ ถ้าคุณยังเป็นคนเดิมยังเป็นคนอ่อมคนยมคิดมากคิดเยอะ ปลูกแต่ต้นไม้ที่เป็นความทุกข์ คุณก็จะเจอความทุกข์ แต่ถ้าคุณเปิดเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับความสุข ความสุขก็พุ่งทะยานมาหาคุณ ดับสลายสิ้นสูญสิ้นสลาย เพราะว่า The Tower นะคะ คุณจะได้ปลดปล่อยนะคะ The Tower สูญสิ้นสลายแห่งความเบื้องบนได้ส่งพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างมาให้คุณเรียบร้อยแล้ว นับจากนี้คุณแต่ได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วไพ่ออกมาเตือนบอกว่า แต่ถ้าคุณยังเป็นเหมือนเดิม คุณก็จะไม่มีโอกาสได้รับสิ่งนี้ นี่คือสิ่งที่เบื้องบนมาบอกโอ้โอกาสดีขนาดนี้ ถ้าคุณยังอ่อมยังยม เราก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะทุกคน เพราะนี่คือสิ่งที่ โคตรของโคตรดี โคตรของโคตรดีเลยนะคะ ทุกคนนะคะ สิ่งที่คุณนะคะ เราขอตั้งอันนี้เป็นที่เตือนใจคนที่ชอบอ่อมชอบยม แต่แต่ถ้าให้เราพูดจนหูฉีกหรืออะไร ถ้าคุณไม่รับ คุณก็แล้วแต่ค่ะ เพราะเราเราบอกจังหวะชีวิตใครไม่ได้หรอกค่ะ เพราะไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นรับเอาไปแบบจุกๆ รวยๆ ฉ่ำๆ ฉ่ำๆ นับจากนี้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย มีแค่ The Moon ความคิดมากคิดเยอะ แล้วก็อุปสรรคสามดาบคุณเจอมาแล้ว The Tower มันจบแล้วนะคะ เพราะว่าคุณชนะทุกสิ่งทุกอย่างด้วยปัญหาด้วยตัวของคุณเอง นั่นเองนี่คือดวงตาสวรรค์ของคุณเปิดแล้วนะคะ ไม่ดีตอนนี้จะดีตอนไหน มีทั้ง The Sun The World The Star สิบเหรียญ ราชาราชินีนะคะ The Temperance เปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปสู่ในสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ งานใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ ความรักใหม่ๆ ความสมหวัง เจ้าชายเจ้าหญิง มาหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ